จะไปทำไมที่นั่นมันร้างจะตายไม่เห็นมีอะไรให้ดูเลย เคยมีคนพูดกับฉันแบบนี้แต่ว่าคนมันอยากไปอะนะ ใครเคยดูหนังของเฉินหลงเรื่องวิ่งปล้นฟัดต้องจำเรื่องนี้ได้ ที่นี่คือพระราชวังหยวนหมิงหยวน อยู่ในปักกิ่งและมีขนาดใหญ่กว่าพระราชวังต้องห้ามถึง ห้า เท่า เดินกันขาลากเลยทีเดียว ที่นี่เป็นพระราชวังฤดูร้อนเก่าของราชวงศ์ชิง สร้างขึ้นในสมัยคังซี มีสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณ แล้วก็แนวยุโรปผสมกัน แต่ว่าในปี หนึ่งแปดหกศูนย์ ช่วงสงครามฝิ่น นอกจากที่นี่จะถูกทิ้งระเบิดแล้ว ยังถูกนำเอาสมบัติล้ำค่าออกไปจากพระราชวังด้วย ก็เลยเป็นที่มาของหนังเฉินหลงที่กล่าวถึงตอนต้นคลิป ว่ามีการไปตามเอาเศียรของ สิบสอง นักษัตรที่ถูกขโมยไปจากสถานที่แห่งนี้ โดนซอฟต์พาวเวอร์จีนตกเข้าไปอีกแล้ว ใครมาปักกิ่งอย่าลืมแวะที่นี่ได้ แต่ว่ามีการซื้อตั๋ว สอง ต่อนะคะ หน้าประตูตรงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน และตรงนี้อีก สิบห้า หยวนเพื่อเข้ามาดูข้างใน อย่าลืมเผื่อแรงเดินขากลับด้วยนะคะ เพราะว่าฉันใช้เวลานานมากในการเดินกลับ แล้วก็เจอเซอร์ไพรส์ตรงนี้ด้วยเขาทำอะไรกัน ธันวาปีที่แล้วปักกิ่งรู้สึกว่าหิมะจะไม่ตก แต่ว่าเรามีหิมะปลอมเพื่อประชาชนนะ